เออในที่สุดนะเอ้าอะไรเนี่ยไอ้น้อง อะไรเนี่ย โอ้โห <laughs> เอาละค่ะคุณผู้ชมของเราสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านในวันนี้เนี่ยเราก็แบบ Grounded นะคะเป็น part ที่หนึ่งสองสามสี่นะคะไม่รู้จะนับทำไมเหมือนกันนะ <laughs> อ่าก็จาก part ที่แล้วนะเราเนี่ยก็ได้สร้างบ้านเรียบร้อยแล้วนะบ้านของเราก็ตรงนั้นแหละนะทุกคนนะอาจจะมืดๆหน่อยนะตอนนี้โอ้โหโอเคสว่างสวยดูดีเลยสวยงามมากแล้วทำไมมดเราไปตรงนั้นฮะก่อนหน้านี้นะประมาณ part ที่สองนะคะเติ้ลจำได้เลยว่าตอนท้ายๆคลิปเนี่ยมันมีตัวร้ายนะคะมาประกาศศึกกับเรา เพราะว่าเราเนี่ยได้ทำการขี่เจ้าแมลงได้แล้วนะคะก็โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อส่วนของเนื้อเรื่องกันเลยนะคะไป let's go อ่ะก็โอเคมีคนโทรมาหาเรานะคะ
Gosh, I thought you might be dead.
อ่าฉันคิดว่าเธอจะตายแล้วเนี่ยนะมันเกิดอะไรขึ้นที่นั่นเหรอคือข่าวดีเลยนะคือฉันเนี่ยจับแมลงได้แล้ว
What happened out there?
เออแล้วเธอโอเคหรือเปล่าเนี่ยนะเธอรู้สึกดูเหมือนกระสับกระส่ายอะไรอย่างเงี้ยพอดีว่ามีคนโทรมาหาฉันนะ
You seem jittery.
<laughs> จาก part สองนะเธอหมายถึงว่าไอ้พวกลุกลานนั่น
Be careful.
ใช่ไหมล่ะนะระวังตัวได้ล่ะ
She will try to trick you.
หล่อนเนี่ยเป็นพวก
If she doesn't attack, I mean.
เล่ห์เหลี่ยมนะแล้วฉันต้องทำยังไงเนี่ยฮะคือทีมวิจัยของพวกเราเนี่ยได้
As you know, Ominent didn't have much advance warning of her attack.
ทำการศึกษาเกี่ยว กับระบบของ การป้องกันรู้สึกเหมือน
But we did try to put together some defenses.
ว่าเราเนี่ยจะต้องทำการอัปเกรดของนะเอออัปเกรดของที่มันเป็นไปได้เหรอใช่แล้วเพราะว่า ไอ้เวรนั่นน่ะ
Stole our work in progress right out from under our nose.
มันขโมยของของพวกเราไปผลงานของพวกเราน่ะ
And then stashed it somewhere we can't get to.
แล้วไม่รู้ว่าเอา ของไปไว้ที่ไหนด้วยอะพวกเราเนี่ย
No, gosh.
ไปไม่ได้เลยอะงั้นเดี๋ยวฉันเนี่ยจะส่ง
You send coordinates to your Scabby two K.
พิกัดให้เธอแล้วกันนะใน Scabby ทูเค
Go patch that up.
เธอก็ไปเอาแผ่นดิสที่นั่นนะ โอเคก็ขอให้ฉันโชคดีแล้วกันนะ ประมาณนี้นะคะก็ระหว่างนี้นะคะเติ้ลคิดว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทุกคนจำได้ไหมตอนที่เราไปเอาแผ่นดิสอะมันก็เป็นฐานของมดคือสัญชาตญาณของเติ้ลเนี่ยมันบอกเลยนะว่าเราเนี่ยควรที่จะพอมากกว่านี้นะเพราะว่าครั้งต่อไปเนี่ยอาจจะเป็นตัวที่โหดกว่านี้อาจจะเป็นรังแมงมุมหรือว่าอะไรก็ตามแต่นะที่เติ้ลคาดไม่ถึงหรืออาจจะเป็นอะไรก็ไม่รู้เออก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแต่ว่าเติ้ลไม่อยากจะเสี่ยงเนาะก็เดี๋ยวระหว่างนี้นะเราเนี่ยอาจจะต้องทำการหาพวกทรัพยากรเพื่อที่จะเอามาอัปเกรดตัวเองหรือว่าเตรียมความพร้อมในการไปลงดันอะไรแบบนี้เนี่ยฮะเติ้ลเมื่อ part ที่แล้วเนี่ยเรามีเครื่องทำสมูทตี้นะซึ่งเครื่องทำสมูทตี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะทำยา heal ได้แบบง่ายๆเลยเนาะโอ้โหน้องก็ยา heal ที่เรามีตอนนี้นะฮะอ่ามันมียาอ๋อนี่ปลดล็อกอันใหม่ด้วยเป็น Lady in Red ก็จะเป็น Max Heal เหรออ๋อก็แสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมีชิ้นส่วนประมาณนี้นะเราก็สามารถที่จะทำตัว heal ได้แบบเต็มที่เต็มพิกัดเลยนะเอาตามมีตามเกิดก่อนแล้วกันนะเรามีแค่นี้ก็ทำแค่นี้ก่อนนะฮะก็เดี๋ยวจะทำยา heal ไว้เพราะว่าไอ้ฐานนั้นมันต้องโหดแบบโหดมากๆแน่ๆนะฮะต้องไปหาเมล็ด seed เพิ่มขึ้นอีกนะฮะคือตอนนี้เนี่ยเรามีตัว heal นะคะแค่ห้าตัวเองนะแล้วก็ไอ้ส่วนของไอเนี้ย bandage เนี่ยเติ้ลไม่ค่อยอยากใช้เท่าไหร่เพราะว่ามันกากอะทุกคนขอทำหมวกใหม่ได้ปะขาดแค่ตัวหมัดนะคะอ๋อโอเค อันนี้ก็อยากจะทำใหม่เหมือนกันนะมีอะไรที่มันทำดีกว่านี้ไหมอันนี้ทำไม่ได้เติ้ลไม่รู้ว่าต้องไปหาจากไหนนะสิ่งสิ่งนี้นะอันนี้ก็ต้องไปมี blueberry leather อีกนะเป็นหนังของบลูเบอรี่เนาะก็คือเราเนี่ยอาจจะต้องเตรียมความพร้อมเรื่องของชุดเกราะนะคะแล้วก็เรื่องของอาหารให้มากกว่านี้นะเพราะตอนนี้เนี่ยเติ้ลแบบกลับมาเล่นต่อจาก part ที่สามเลยนะไม่มีการเล่นหลังไมค์เลยเนาะคือจริงก็อยากจะเล่นนะแต่ว่าโหเติ้ลมัวแต่ตัดต่อเนาะโอเคอ่ะเดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนนะเรียกมดมาดีกว่านะรู้สึกว่ามันมันยากลำบากเหลือเกินนะมานี่มาลุกมากิกี้มาเมียวโอ้โห อันนี้มัน warp มาหรือไงเนี่ยฮะทำไมมันมาเร็วจังเลยวะอ่ารู้สึกเหมือนว่าตัวน้องเนี่ยจะมี inventory ด้วยนะคือเติ้ลเพิ่งเห็นค่ะนะ inventory อ่ะกด F ธรรมดาแล้วก็อ๋อนี่ไงน้องใส่นี่เต็มเลยนะเดี๋ยวเราทิ้งก่อนแล้วกันโอ้โหก็ว่าอยู่อ่ะโอ้อาหารเราหายไปไหนเนี่ยเนี่ยถุงยุงเนี่ยทุกคนนะเดี๋ยวน้องเนี่ยก็จะเป็นกระเป๋าใบที่สองของเราคือจริงกับกระเป๋าเราเก็บได้แค่นี้ก็สุดยอดแล้วค่ะนะไม่ว่าจะเป็นเมล็ด seed หรือว่าอะไรก็ตามแต่เนาะ <laughs> เอ่ออันนี้เรายังไม่ได้สแกนเหมือนกันโอเคก็อาจจะต้องไปสแกนก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปหาพวกทรัพยากรนะฮะอ่าดูซิว่าเป็นไงบ้างของจาก part ที่แล้วนะฮะอืมนี่เลยอันนี้นะมันคือขาของไอตูดเหม็นเหม็นตูดนะอันนี้ทำเป็นเครื่องสตาร์ฟได้นะตัวสตาร์ฟเหรออ๋อไม่เห็นจะมีประโยชน์เลยอันนี้ล่ะไอ้น้ำเมือกนี่ล่ะอ๋อนี่คือน้ำเมือกของเอ่อหอยทากนะฮะสแกนดูซิ น้ำเมือก สามารถที่จะทำเป็น lingonberry bandage เหรออ๋อแสดงว่ามันคือสุดยอด bandage ยิ่งกว่าอันก่อนถูกปะแสดงว่าถ้าเกิดว่าเราเนี่ยฆ่ามันบ่อยๆเนี่ยเราก็จะได้ bandage โหดๆเลยเหรอแล้วมันฆ่าง่ายด้วยนะทุกคนมันไม่ทำอะไรเลยเลยนะ stink bug อ่ะอันนี้ก็เป็นถุงตดนะฮะดูสิ ถุงตดเนี่ยสามารถเอามาทำเป็น gas arrow ได้มันก็จะติดพิษสิถ้างั้นอะถูกปะ น่าสนใจหรือว่าเราทำไปเลยก็ดี อ่ะลองดูก่อนคือไหนๆเราก็สามารถที่จะ reuse มันได้บ่อยๆเลยใช่ไหมล่ะเติ้ลก็เลยคิดว่าทำมาหน่อยก็คงจะดีใช่ไหมล่ะเนี่ยทำได้กี่อันน่ะทำทีหนึ่งเนี่ยลองดูนะโอ้ทีละห้านี่ไงได้มาห้าดอก โอเค ต้องไปดูตรงนั้นนะคะแถวๆแอ่งน้ำเนี่ยเออแล้วใช่ตรงนี้คือเติ้ลแบบโอ้โหไอ้นี่พอดีเลยมันเอานี่ก่อนอ่ะไอ้หมัด ต้องไปที่ถ้ำหมัดก่อนนะคะ อืมอืมโอเค คือจริงอะเติ้ลเสียดายมากเลยนะที่แบบเติ้ลไม่สามารถขุดนี้ได้นะคะเพราะว่าเราเนี่ยจะต้องอัปเกรดตัว hammer ของเราเพิ่มขึ้นเนาะอืมแล้วโหโหมืดจัดมืดจัดขนาดนี้ทำไงดีคะพี่น้องเออแต่ว่าดูเหมือนว่าไอ้ถ้ำหมัดเนี่ยค่ะมันมาจากตรงนี้นะเราก็น่าจะขึ้นไปได้เนาะ เออเดี๋ยวเติ้ลลุยเดี่ยวเลยแล้วกันแต่ก่อนอื่นขอสร้างอันนี้ก่อน torch ใส่มาเลย ไม่ไม่ใส่มาอ้วน ไว้ตายแล้วมันตกใจ โอเคมา
Liberty enlightening the world.
โอ้ย อะไรเออ โอเค อุ้ย เนี่ยชอบชอบโผล่มาอย่างเงี้ยนะ ตัวหมัดหรือตัว jump scare อันนี้ยังทุบไม่ได้เสียดายมากเอาทำอะไรเนี่ยยืนเฝ้าเหรอไอ้หมัด อืมว้ายแต่ละอีบ้ามันมาได้ไงเนี่ยฮะ โหอยู่ไหนวะ อ๋อมันมัน bug ปะทุกคนดูสิมันเร็วมากทุกคนดูทุกคนดูมันอืมเอาไฟนี่มาด้วยเผื่อว่าจะทำ อะไรนะ ไหนมีตัวอะไรมาอีกเมื่อกี้รู้สึกคุ้นๆ เห็นสีแดงๆ อยู่ไหนมันจะมาหรือเปล่า อันนี้ขุดไม่ได้ เดี๋ยวต้องไปขุด clay ด้วย เผื่อว่าจะได้มาอัปเกรดของนะ มา clay มาเลยค่ะ ขุดชึบ ชึบ เออ เออ โอเค ขอบคุณมาก โมสวันนี้มาลุกมา โอเค โอ้โห เรียกที่ไหนก็มาที่นั่นเลยนะลูกนะ อันนี้คือลูกเดินหรือว่าลูกวาร์ปมาคะ อุ้ยอีนั่นมาทุกคนอีนั่นมา แมงมุมแมงมุม ทุบนี่ก่อน เผื่อเอามาซ่อม เก็บของก่อน โห แล้วมันมีแมงมุมเยอะเลย จัดการมันลูก อย่าให้มันมาถึงตัวแม่นะ อ่ะสู้มันสู้มัน โอเค ไหนว่า นี่ทุกคน ทุบมัน แล้วกินน้ำ
Could use some lemon slices, but it's drinkable.
มีอะไรอีก ขอดูก่อนนะคะ มีน้ำอีกหรือเปล่า โอ้โห เจอแต่แมงมุมเนี่ยหมดเลย ใหญ่แมงมุมอย่างเงี้ย นะ แม่ลูกเราไปหาของกันดีกว่า คือดูเหมือนว่าตัวเราเนี่ยจะสามารถโยนหอกโยนอะไรได้ด้วยนะ เติ้ลเพิ่งรู้ทุกคนไม่ใช่อะไร คือคือเพิ่งรู้เลยนะเลยมาตั้งนานโห เนี่ยคือเหมือนว่าเราเนี่ยกดตัว อาร์ แล้วมันก็เคลี้ยงได้นะ ดูนะเดี๋ยวเติ้ลลองเคลี้ยงให้ใส่ตัวอะไรเดีย อันนี้เหรอ โหโหดเกินไปไหมอ่ะ สอง โอ้โหมัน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 โยนได้ก็เก่งเกินไปแล้ว อืมโอเค ได้แล้ว <laughs> มีดปากเลยทุกคนดูสิ Inventory full ด้วย อ่ะคิดว่าในส่วนของหมัดนะคะ เราก็พร้อมแล้ว ทีนี้เราเหลือส่วนของพวกเมล็ดนะคะจะได้เอามาทำเป็นยาสมูทตี้เนาะ เพราะว่าเติ้ลไม่อยากใช้แล้วค่ะ คือคือเติ้ลแบบเอาจริงนะเติ้ลไม่อยากใช้ bandage แล้ว bandage มันกากากนะ อันนี้ไหม ไม่ใช่เติ้ลตัดผิดอันค่ะทุกคน อยู่ต้นนี้ โอ้โห อยู่ในนี้เลยนะ โอเคนี่แหละ ถูกปะ โอเคลงมาแล้ว ดีจริงเลยมีตัวมดตัวนี้นะ โคตรเก่งอะ มดตัดไม้ได้ที่ดูบ้าบอ สามอัน โอเคมีอยู่เก้าอัน กลับบ้านดูซิ อันนี้เราสามารถขี่นี้ไปด้วยแล้วก็ทำโต๊ะคราฟไปด้วยได้ปะ ไม่ได้ อ่ะ ถอย เอ้ย จริงๆเราทำโล่ได้นะ โล่แบบโหดมาก โหดแบบโหดมากๆ คือบล็อกได้แบบเต็มที่เลยเนี้ย แต่ต้องมีบั๊กสอง โอ้โห สี่ตัว เอา เอาไปยังไงเนี่ยฮะ โอ้โห แค่ฆ่าตัวเดียวเนี่ยก็จะเป็นลมเป็นแรงก็เติ้ลโทษนะ craft and equip โอเค ต่อมาก็เป็นสนับเข่านะคะ ที่ต้องทำเพิ่ม นี่ equip เลย และอันเก่าก็ทิ้งไปนะ ทำสมูทตี้เพิ่มด้วยค่ะ สมูทตี้ อันนี้ worker comp lady in red gastro go อ่า อันนี้คืออะไรอ่ะ เป็น gas guard นะคะ อ๋อ ก็คือถ้าเกิดว่าเราเนี่ยกินยานี้เข้าไปนะ มันทำให้เราเนี่ยทนต่อแก๊สได้นะ ไม่ว่าจะเป็นเอ่อไอตูดเหม็นเหม็นตูดหรือว่าเป็นแมลงสาบหรือเปล่าที่มันจะปล่อยกลิ่นออกมาปะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้เนอะอืม ซึ่งเรายังทำไม่ได้ค่ะ เพราะว่า <laughs> มันยังไม่มีวัตถุดิบเนอะอืมอ่ะถ้างั้นเราทำนี้ดีกว่าได้เยอะเลย
A few moments later.
อืมโอเคนะคะ ก็ตัดฉากมาจากเมื่อกี้เลยนะ เพราะว่าเติ้ลเนี่ยใช้เวลาในการทำค่อนข้างนานเลยนะ ในการเตรียมนั่นนี่เนาะใช่ไหมไอ้โมสสวัสดีจ้าเพื่อนบ้านโมสนะคะ ก็โอเคตอนนี้เนี่ยเติ้ลก็รู้สึกว่าของเนี่ยเต็มตัวเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นอาวุธหรือว่าที่ฮีนนะทุกคนดูสิคะที่ฮีนของเราเนี่ย อ่า ทุกคนดูนะคะนี่คือตอนนี้เนี่ยเรามีตัวฮีนบาซ่าด้วยนะ ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยโดนมันเล่นใช่แบบอ่วมจนไม่ไหวแล้วนะ ก็ให้กินมันซะ เพราะว่ามันเนี่ยน่าจะเป็นแบบตัวฮีนที่แบบแรงที่สุดเลยนะ ถ้าได้มีนะ อ่า ก็ประมาณนี้เนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปตรงนู้นกันนะคะ รู้สึกว่าเดินทางประมาณหนึ่งเลยเนาะ อืม ดันเจียนน่ะนะ คือถ้าเกิดว่าเราไปไกลขนาดนี้นะเติ้ลเนี่ยคิดว่าเราเนี่ยควรที่จะสร้างฐานไว้ด้วยเนาะ อย่ามายุ่ง อย่ามาอยู่กับกุ้ง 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 อืมฮะ โอ้โอ้โห ไกลเลย โอ้โหตีเลยขนาดนั้นนะมันอยู่ไหนวะเนี่ย บ้า เออ อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ โอเคไอ้นี่ ไอ้นี่ชอบหาเรื่องนะ ไอ้ตัวจิ๋วเนี่ยฮะ ไอ้นี่ ไอ้นี่โดนอีกของกินของเรา เอ้ย ไอ้บ้าอะไรเนี่ย ไอ้พวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเอามากินได้น่าจะดีมากเลยนะ เพราะมันมีเยอะมากเลยแมงมุมนะ คืออยากกินแมงมุมอะ <laughs> คือไม่ได้อยากแบบไม่ได้แบบรำคาญหรือว่าอะไรขนาดนั้นนะ คืออยากกินแทนแล้วตอนนี้หาของกินลำบากเกินเกมนี้นะ เว้นแต่ว่าเราจะกลับมาแล้วทำไอ้ตัวปลูกนะฮะ อืม โอ้โห อะไรวะเนี่ย อุ้ย นี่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  รอไซเอนมาเลย ใครแม่งนอนอยู่อยู่เนี่ย ของฟรีของฟรีเสียงดังเลยอะอะไรอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นเติ้ลขอเอานี้ไปด้วย รู้สึกว่าน่าต้องใช้นะ เก็บมาก่อนเลย เพราะว่าเติ้ลเนี่ยกะว่าจะทำฐานไว้ตรงหน้ารังของมันเลยนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าตื่นนะ ไม่เอานะ ยังไม่อยากสู้ตอนนี้นะ ขอร้อง อุ้ยเฮสขอบคุณจ้า โอเค นั่นนั่นใช่ไหม นั่นใช่ไหม ขออนุญาตสร้างตรงนี้นะ ไว้แบบ respawn เนาะเผื่อว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ใช่ไหมไอ้โมส แล้วก็ทำธงปักเอาไว้ด้วยเนาะ
I'm a well-respected
ธงธงธงเผื่อว่าจะยังไง เผื่อว่าเราแบบลนลานจัดแล้วหาบ้านไม่เจอนะคะ ก็แปะไว้ตรงนี้ ต้นอ่อนที่เราเอามามันก็ <laughs> หายหมดเลยสิ ต้นอ่อนลูกแม่เอามาทำนี่หมดเลยอ่ะ เดี๋ยวไปเอาเพิ่มก่อนดีกว่า นี่เป็น plant fiber plant fiber เรามีเยอะจัดนะ แต่ว่าอันเนี้ยไอ้ต้นอ่อนเนี่ยเราไม่ค่อยเด็ดไง คือปกติเราจะเดินผ่านตลอดสิบอันก็น่าจะโอเคอยู่นะคะ เพราะว่าจะได้ลงถ้ำแบบสบายใจเนาะ ไปเลย ต้นพร้อมแล้วล่ะ อุ้ยทัวอะไรกวนอีกอะ แมงทับหรอหรือว่าอะไร ทำที่ปิ้งย่างด้วย ขออนุญาตนะ คือทำเหมือนเป็นบ้านหลังที่สองโทษนะ ปิ้งย่าง อันนี้สักหน่อยนะ cooking ก่อน เดี๋ยวพอแบบหิวจัดๆเราขึ้นมากินเลยแล้วกันเนาะ โอเค อันนี้คือเติ้ลจะแบกของเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> นึกว่ามันต้องทำยิ่งใหญ่กว่านี้อีกนะ โอ้ยเติ้ลตื่นเต้นมากอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนตื่นเต้นเนี่ย ขออนุญาตถืออันนี้ก่อน
Bright lights, fun city.
Flashlight มาค่ะ พร้อมจริงๆแล้วตรงมันต้องมีตัวแน่ๆ ตัวแบบน่ากลัวแน่ๆ ทุกคนดูสิ โอ้โห เขาบอกให้ไปขโมยแผ่นซีดีมานะฮะ แผ่น disc เนาะ disc ฮัลโหล มันชิบหายแล้วว้าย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 โอ้ย เขาบอกว่าให้เราเนี่ย craft ant bed เหรอแล้วมันแล้วมันจะมากินป่ะไอ้พวกนั้นน่ะถ้าเกิดว่าเรา craft ตอนนี้ ant ant bed ทำได้ปะ ไม่ไหวแล้วเออ ant bed ลองดูดิไอ้ใครมันเหม็นอะไรตรงนั้นอีกอะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเติ้ลจะเอา ant bed เนี่ย drop ไว้มันต้องทำยังไงต้องถือปะไอ้ ant bed มันทำอะไรอะ มันเกี่ยวไหม หรือมันล่อแค่มดอย่างเดียวเอ๊ะ อย่าบอกนะว่ามันเดินมาหาเติ้ลอะ เอ๊ะไอ้นี่ด้วยเหรอ <laughs> มันด้วยเหรอถ้าเกิดว่าเราโยนเข้าไปล่ะมันจะสู้กันเองปะ ลองดูนะ อืมไปลูกเราอยู่ด้วยกันนะ คือมันต้องสู้กันนะทุกคนโอเคนะ เราไม่ได้แล้วเราต้องสู้ละ เราต้องสู้อย่างเดียวแหละ หรือไม่ก็โล่โล่ค่ะ มันมา ชิปโอ้โหไม่หนีก่อนหนีก่อนไม่โคตรน่ากลัวว้ายชิปาลากูชิปาลากู หืมมันมันอ้าเหรอมันมันอะไร อะไรอะโอ้โหแล้วเลือดมันอย่างเยอะเอ๊ะเดี๋ยวนะมันมีชื่อที่มันไม่ปกติด้วยนี่ อ๋อแล้วป้องกันฐานปะโอ้ยมันมันขุดดินขุดหาอะไรอะ โอ้ยชิบหายแล้วโอ้ยตกใจโอ้โหมันฮาลามาเดเฮอาซาเดเฮเดเฮเดฮาเซอามาเซดาอามาเดกามันอาชิปาลากูตัวจิ๋วเหรอ อย่าทำเป็นรู้ดีอย่าทำเป็นรู้ดีหึ ยิงแขนหรือยิงแขนหึโอ้โหแล้วลูกเราเกือบตายทุกคน เออมาโล อะไรอย่าหนีอย่าหนีดีไงจะได้ชิ้นส่วน scorpion ด้วยปะ เอ้ยได้เราได้เด็กในมาปะไม่แน่ใจเก็บของก่อนแป๊บนึง อ่า ไหนอีตัวนั้นอยู่ไหนโหแม่งโคตรน่ากลัวแล้วตัวใหญ่ด้วยนะถ้ารู้สึกเหมือนว่ามันน่าจะเป็นตัวที่โดนล้างสมองนะคะเพราะว่าตามันเนี่ยมันเป็นสีม่วงๆอ่ะแต่คิดว่านะแล้วมันมีเพื่อป้องกันโดยเฉพาะเลยอ่ะนะอันนี้ป้าที่เราต้องมารูทของอ่ะนี่สิ่งน่ากลัวจัดอะอะไรเนี่ย เอามาเอามาหมดไม่รู้คืออะไรนะเดี๋ยวค่อยมาดูทีหลังอันนี้ทุบอะไรเนี่ยทุบก่อนของน่าจะดี แอปสเกียร์อย่ามาขวางทางนะไม่ไอ้อ้วนแล้วมันยืนทำบ้าอะไรเนี่ยมันดุนเลยเนี่ยฮะอ๋อนี่นี่นี่เรามีอันนี้ค่ะอันนี้จะมีแผ่นดิสด้วยปะนี่มีนมด้วยค่ะทุกคนนี่ทุบได้ไหมทุบได้โอเค brittle quartzite นะ มันมันต้องมีเยอะกว่านี้สิต้นว่ามันไม่ได้หมดแค่นี้หรอกถูกปะ อ่ะเอามาก่อนจะได้มาอัพของด้วยนะขอบคุณมากแล้วก็เราลองอัพของดูอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือเราใช้หอกในการ throw ก็คือโยนเหรออ๋อแล้วนี่คืออะไรอ่ะ combat ability อ๋อคือการโจมตีระยะประชิดอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นการปลดล็อกให้มากขึ้นนะคะแต่ว่าเต้นไม่ได้จะเอานี้ค่ะเต้นจะมา เพิ่มอันนี้นะคะมี healing มี hunger เออเนี่ยเนี่ยโคตรรำคาญเลยอะ hunger ไปแบบหิวน้ำเนี่ย ไปค่ะแข็งแกร่งขึ้นอืมโอเคต้องแบบมีการเบ่งกล้ามไปนะเราลงตรงนี้ดีกว่าแล้วก็หยิบแล้วก็เตรียมตัวรันนะคะนี่นะคะแผ่นหยิบมาเลยขโมยแล้วก็ชิปหายแล้ว อืมฉันเนี่ยต้องคิดสักหน่อยแล้วนะเกี่ยวกับเธอเนี่ย ฉันนะนะปราบโอมิเนนจนราบคาบเลยนะแต่ว่าเธอเนี่ยจะอ่อนแอกว่าพวกเขาหรือเปล่านะ เดี๋ยวฉันน่าจะส่ง test ไปนะเป็นแบบ test เกี่ยวกับความรุนแรงนิดหน่อย test อย่างนั้นเหรอโอ้ยไม่ได้เรียนมาตั้งนานแล้วเนี่ยนะอืม <laughs> เหนียวปากเราก็ดีด้วยสิ อีกอย่างนะคะแล้วอาหารเราอยู่ไหนวะเนี่ยต้นจำได้ว่าต้นทอดไว้สองอันนะมันหายไปไหนหนึ่งวะ <laughs> มันมีคนกินวะเนี่ยนั่นตัวบ้าน ทุกคนแมลง <gasps> แมลงสาบมันขึ้นไปตรงนั้นกันแล้วมันมีไอ้อ้วนโอ้โห ขอหน่อยเหอะ ได้ปะอ้วนจ่ายแล้วต้นล่วงแม่งต้นติดแดดไง อืมบล็อกไปเลยบล็อกเลยโอ้โหมันมันมาเยอะด้วยไงมันลุมเหรอฮะ เล็งนะเล็งอย่าอยู่เลยนี่ใกล้แล้วใกล้แล้ว โอ้ยตายแล้วแม่ง ล่วงเลยต้นอย่าทำอย่างกับลูกฉัน โอเค ได้ตัวปีกแมลงสาบมาแล้วนะเฮ้ยดีก็แสดงว่าเราจะได้เอาไปอัปเกรดได้ด้วยยังไงแล้วเฮ้ยของดีที่นี่ต้องฟาร์มแล้วป้าเพราะว่านานๆทีจะได้มาที่นี่เนาะ ใครมาขี้แห่อะไรอีกอะ <laughs> ดิตัวโดนเลยตัวโดนแหละโดนเลยมันมันไม่ตีเราใช่ไหมโอเคมันไม่เห็นเราเนาะ คือมันปกป้องลูกมันไงแล้วลูกมันหน้าตาอย่างน่าเกลียดเลยอะขอดูสิแมงป่องฮัลโหล ฮัลโหล อืม มีหรือเปล่าแมงป่อง หายไปแล้วเหรอแปลกจัง ขออนุญาตถือไฟ
Ooh, yay!
flashlight นะคะ
A baby scorpion. Cute, I guess.
แล้วแถวนี้ล่ะว้ายตัวอะไรวะเนี่ยอุ้ยชิบหายแล้วโอ้โหมันมาอะไรขนาดนั้นน่ะมาอะไรขนาดนั้นน่ะมีกี่ตัวเนี่ยโอ้โหมีตัวตัวโอ้โหตัวระเบิดตรงนี้ตัวนั้นฮาชิคือรู้สึกว่าไอ้ตัวสีม่วงๆเนี่ยมันน่าจะเป็นตัวโหดนะคะ อาจจะเป็นตัวที่แบบโดนควบคุมอีกทีนึงก็ได้ ซึ่งเราควรที่จะสู้มันมากๆเลยนะคะตัวเนี้ย เฮ้ยมัน อี อาร์ อี อาร์ อะไรฮะ อย่านะแกเดี๋ยวมันอยู่แถวเนี้ยต้นจำได้ คือเดินปุ๊บมันมาเลย มันคือรังมันปะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมโอเคมดเราไม่ไหวแน่นอนนะคะ คือมดเราไม่ไหวแต่ว่าเราอาจจะได้อยู่หรือเปล่า เห็นไหมถ้าเกิดว่าเราไปตรงเนี้ยมันมาเห็นไหมเห็นไหมมันมาตอนนี้แหละมันมาตอนนี้แหละหึ ชิบหายแล้วลูกมันก็มาแม่มันก็มาโหหืมหืมหืมเออยิงลูกก่อนเลยเรามีกี่ลูกอะเรามีเยอะจัด มันมาตรงนี้แน่ๆทุกคน ว้ายโอ้โหโอ้โหโอ้โหแม่งไงเฮ้ยตกใจใครจะไม่ตกใจบ้างคะ อะไรขนาดนั้นอะอะไรขนาดนั้นอะ หัวหงอหัวหงอ หัวอ๋อเออ สู้สู้สู้ นี่นี่มันใกล้ตายแล้วทุกคน ธนูทั้งเกมมาบอกเลย โอ้โหบล็อกได้ perfect block โอ้โหแต่ติดพิษว่ะทุกคนเออบาซ่าบาซ่าด่วนๆบาซ่ามันกินมัน กินบาซ่าได้ไหมไม่ได้แต่ต้อง
Hang in there, big bug.
คีนนี้ก่อน ขออนุญาตออกตรงนี้นะไม่ไหวแล้ว โอเคโอเคบาซ่าค่อยว่ากันโอ้โหแม่งมดเราจะตายโหงแล้วทุกคนแป๊บนึงนะ ตัวอะไรแม่งกรี๊ดเลยตรงนี้อีกอะ ฮะ เออ โอ้โหแม่ง
My buggy's life fades before my eyes.
อะไรทำลูกเราเหรอ เอ อ
Defying death is fun.
โอเค ปกป้องลูกเราก่อนอ่ะแล้วตัวนี้ได้มาแล้วเฮ้ยอะไรอีกอะอะไรอีกอะอ่ะอ่ะชีปานชีปานชีปานอะไรของมันวะเนี่ย แล้วน้องไปตีกันทำไม เอ้ยเกิดแต่กับน้อง เกิดแต่กับกิกกี้ล้มแล้วล้มอีกนะล้มพับนะเหนื่อยเนาะอืมไม่เป็นไรนะลูกนะเดี๋ยวเดี๋ยวพากลับบ้าน ใครมันเดินมาอีกวะไม่เอาแล้ว
The proletariat.
ตัวมันเป็นบ้าอะไรวะเนี่ยเฮ้ย มันเอาอีกเหรอ เฮ้ยมันจับเราได้ปะโอเคมันน่าจะพอแล้วล่ะทุกคนมันมันจบแล้วนะ <laughs> มีตรงนี้มีสองนะคะเอ๊ะแล้วเหล็กในมันไม่มีเหรอ เดี๋ยวต้องลงก่อนแป๊บนึงนะตัวน้องเราเป็นไงบ้างอ๋อฮะ อ่าต้องกลับไปดูอีกรอบนึงค่ะทุกคนนี่คืออะไรอะ Scorpion Venom เป็นพิษของไอตัวแมงป่องนะคะน่าจะต้องเอามาวิจัยก่อนเนาะเดี๋ยวขอดูอีกรอบนึงนะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราลืมของหรือเปล่านะ ว่ามันมีตัวขัดจังหวะอยู่เนาะหวังว่าจะไม่มีตัวใหญ่แล้วนะ มันหยุดได้แล้วนะนี่ฆ่าตัวมัมไปแล้วนะตัวลูกอย่ามาตามนะอย่ามาซ้ำเติมกันเนาะ ของที่ ตรงนี้ไม่มีแล้วนะแสดงว่าเราเก็บไปหมดแล้วเนาะตรงนี้น่าจะไม่มีอะไรแล้วปะมีน้ำอยู่ค่ะขอน้ำหน่อย ขอดูหน่อยนะคะ เฮ้ยแปลกๆว่ะ แปลกๆว่ะทุกคน มีแมงสาบโอเค มันมันหน้าตาเป็นอย่างนั้นนะแป๊บนึงนะ ขอสแกนดูก่อนมันคือ ตัวบ้าอะไรอ่ะ
Anything interesting out here? Add that one to the list, kids.
ไม่รู้ตัวอะไรทุกคนอันเนี้ย นี่มัน นี่มันใช่ที่เดียวกันหรือเปล่าเนี่ยมันต่างกันมากเลยอะตรงนี้มันดูแบบเหมือนมันเน่าๆเหม็นๆสักอย่างหนึ่งนะดูสิมันอากาศไม่โอเคอะมันไม่ถ่ายเทอะ หรือว่ามันคือจุดที่มันเกิดระเบิดหรือเปล่าอะ ขนตัวอะไรวะนั่นอะ มันมันอะไรอะโทษนะ อยากดูมากสแกนไม่ได้ด้วยค่ะเป็น prop หรอรู้สึกว่าน่าจะเกินหน้าที่เราเกินไปแล้วนะ กระบ้านของเรา บ้านที่แสนสงบบ้านที่แสนดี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 เอ้ยฉันออกมาผจญภัยเยอะเกินไปแล้ววันนี้ I'm scared จัดมาแล้วจ้าบ้านของเรานะคะอืม เลิศ เลิศเซเมนเตนโอเคน้องเดี๋ยวกลับไปพักผ่อนก่อนนะกิกกี้นะลูกนะเราเราอัปเกรดนี้ยังไม่ได้เพราะว่าต้องมีไอ้บลูเบอร์รี่แล้วเอามาจากไหนบลูเบอร์รี่แล้วไอ้เหล็กนี่เอามาจากไหนอยากได้อะแต่มันมันทำไม่ได้เนี่ยนะเขาบอกให้เราเนี่ยไปซื้อตัว smithing station นะคะอ๋อซื้อบูปินใหม่เหรอโอเคดูสิอืมอ๋อนี่ไงทุกคน smithing station อันนี้นะคะเป็นที่ที่เอาไว้อัปเกรดอาวุธของเรานะคะใช้ material ที่มันหลากหลายมากกว่านี้เนาะก็เดี๋ยวต้นจะเก็บไว้ซื้อใน part หน้านะคะแล้วก็เราเนี่ยต้องไปสแกนก่อนว่าเราได้อะไรมาบ้างนะอย่างเช่นไอเนี่ยไอพวกนี้ที่เราเพิ่งได้มาใหม่เลยเนี่ยคืออยากรู้มากนะนี่นี่เลยนะคะชิ้นส่วนของแมงป่องนะทุกคนนะดูสิ ได้เป็นชุดเกราะแมงป่อง อุ้ย เลิศเกิน อันนี้ล่ะ ถ้าเป็นชิ้นส่วนของแมลงสาบ ชิ้นส่วนของแมลงสาบก็สามารถเอามาทำเป็นชุดเกราะได้เหมือนกัน แล้วมัน craft ยากมากไหมอ่ะ อันเนี้ยอยากรู้มากไอ้ poison เนี่ย ไอ้ venom เนี่ย อ่า เป็น เป็นที่หน้ากากเหรอ แล้วก็มียาด้วยค่ะทุกคน Scorpion Dose อืม เดี๋ยวนะมันมีของที่มันเข้าตัวน้องของพวกเราหรือเปล่าอ่ะ มันนี่มาลุกมา ตรงนี้รู้สึกว่ามีเอลาวาที่เรายังไม่ได้สแกนนะคะ อันนี้ก็ยังไม่ได้สแกนเหมือนกันปะ เออ เต้นไปขอดูก่อน เห็นว่ามันเป็นแบบขั้นสองนะ ถ้าจะสแกนอะไรอีกก็ต้องไปรอ part หน้าละนะคะทุกคน Spider Stinger ทุกคน ทุกคน ธนูแบบใหม่ ของดีแล้วล่ะอันนี้ โคตรอย่างดี คือคือดีโคตรโคตรดีอ่ะ เดี๋ยวกลับบ้านเลยเรา ต้องไปดูแล้วล่ะ มันมันยังไง มัน craft ยังไง อันนี้มันอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่บ้านแก แกออกไปซะ นี่นะธนูใหม่ ต้องใช้ไอชิ้นส่วนนี้นะ ซึ่งเต้นไม่รู้ว่าเอามาจากไหนหรือว่ามันต้องรอแล้วแต่โอกาสมัน drop หรอ เพราะว่ามันก็มาจากชนิดเดียวกันนะทุกคน ต้องรอโอกาส drop แน่ๆเลยอะเต้นว่าเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เนี่ย damage ก็เพิ่มขึ้นนะทุกคนดูสิ เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเลยอะ critical ก็เพิ่มขึ้นด้วยนะฮะเคดูซิส่วนของ ammo ทำยากหรือเปล่า อ๋อ นี่ไงทุกคน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้หน้ากากของอันนี้นะฮะ มันก็ทำให้เราเนี่ยมี damage เพิ่มเติม รู้สึกว่าน่าจะเป็นส่วนของพิษนะฮะ โอ้โห ถ้าได้ใส่ชุดดีนะ ต้องแบบระเบิดระเบ้อแน่นอนทุกคน ดูสิคะ มันอยากเอาอะเนี่ย แต่ไอ้เขี้ยวเนี่ยจะหายังไงก่อน น่าจะหายาก ต้องทำยังไงมันถึงจะ drop อะ cockroach อย่างเงี้ยทุกคนดู โอ้ยตายแหละ อ่ะแล้วอันนี้มันจะออกจากบ้านตั้งได้ยัง มันออกไปเหอะไม่ใช่บ้านแกนะเว้ยเอาโอเคได้ทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจบส่วนของ part สี่เพียงเท่านี้ก่อนนะ เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเราจะมาต่อส่วนของเนื้อเรื่องกันอีกนะ แล้วก็คิดว่า part หน้าเนี่ยน่าจะมีบู๊แบบหนักๆเลยนะนะ ก็โอเค จบก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ part ห้าค่ะ bye bye อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เติ้ลในการทำคลิปต่อไปด้วยนะ ไปแล้วค่ะ bye bye